I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I
สำหรับโรงเรียนที่ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับในระดับชั้นประถมศึกษาหุ่นยนต์บังคับด้วยมือไร้สายนะครับ ก็เป็นโรงเรียนหรเทพรุ่งเรืองประชาสามัคคีนะครับ ก็ขึ้นมารับรางวัลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับที่เข้ามาในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นวันที่แบบว่า ตื่นเต้นแล้วก็ จะได้ลุ้นกันนะครับ ว่าโรงเรียนไหนจะได้ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเด็กนักเรียนนะครับ ของโรงเรียนหรเทพรุ่งเรืองประชาสามัคคีนะครับ ก็ได้พาเด็กนักเรียนมาในวันอาทิตย์ที่ 9 คือวันสุดท้าย ที่จะมีการแข่งขันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ติด 1 ใน 3 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เข้ามารับชมแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับมีนักเรียนมาทั้งหมดประมาณ 30 กว่าโรงเรียน แต่ว่าโรงเรียนอะไรบ้างผม <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ มัวแต่วุ่นๆอยู่กับหุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ หุ่นตัวนี้มันก็จะเป็นเหมือนรถนะครับ แล้วก็มีเป็นเหมือนก้ามปูนะครับ คีบขวด แต่ผมเดาเลยนะว่าจะต้องไปคีบจำนวนขวดกี่ขวด แล้วก็ไปไว้ในจุดที่กำหนดนะครับ แล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับ ถ้าโรงเรียนไหนใช้เวลาน้อยที่สุดเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ที่ผมเดานะครับ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ตอนนี้เด็กนักเรียน ก็ได้ทดสอบ หุ่นกันอยู่นะครับ ทดสอบว่าผิดปกติไหมใช้งานได้ดีไหมนะครับ แล้วก็ บังคับได้คล่องมือหรือเปล่า เพราะว่าวิทยุเนี่ยมันจะใช้เป็นจอยสติ๊กนะครับ ก็พยายามที่จะให้เด็กเนี่ย คุ้นเคยกับมันนะครับ เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคีบยกของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้มัน แบบว่าคล่องแคล่วที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับ ไปรับชมบรรยากาศในการแข่งขันนะครับสำหรับในวันนี้วันที่ 9 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 นะครับ ณ โรงเรียนเทพศิรินทร์ผู้แคจังหวัดสระบุรีนะครับ สำหรับสนามนะครับในการแข่งขันนะครับ ก็จะใช้เป็น ไวนิลนะครับ เป็น background เป็นแบบว่า รูปเกี่ยวกับเรื่องของ เทคโนโลยีอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะก็คือเป็นหนีบขวดใช่ไหมครับ
ก็จะมีหลายอย่างนะครับเป็นวัตถุอะครับที่รูปทรงต่างกันนะครับ
สามลงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ใช่ครับใช่
ประมาณนั้นอ๋อไม่ได้หนีบแค่ขวดอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เป็นบ่อง ใช่ครับไม่มีขวดครับจะเป็นวัตถุที่ใช้เป็นลักษณะคล้ายๆโฟมซึ่งมีน้ำหนักเบาอะครับถ้าเป็นขวดขวดมันจะหนีบไม่ได้มันจะมีน้ำหนัก
มีทั้งหมดกี่ชิ้นครับทั้งหมด
10 ชิ้นครับผม
10 ชิ้นเลยเหรอ
ครับผม
ว่าก็คือใครหนีบได้เยอะที่สุดในเวลาที่น้อย
ครับในเวลา2 นาที
ก็ชนะไป 2 นาที
ว่าจะทำภารกิจได้เท่าไหร่ในกรณีที่ถ้า2 นาทีทำเวลาไม่เสร็จใช่ไหมครับก็จะนับจำนวนวัตถุหนึ่งชิ้นก็มีค่าเท่ากับ10คะแนน
ครับผม
10ลูกก็100คะแนนพอดี
อ๋อก็เหมือนใน
ครับก็จะดูใครที่มีคะแนนมากที่สุด
ครับก็เหมือนคราวที่แล้วที่มาแข่งขันเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่กติกาคล้ายกันเลยครับ
ครับครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ครับ
ตอนนี้ก็เตรียมไว้2 สนามเนาะ
ครับผม
นะครับถึงไม่ถึงมี2 สนามล่ะเพราะว่า
ที่กลัวเพราะจำนวนทีมมัน38ทีมครับกลัวว่ามันจะไม่เสร็จครับ
จะไม่เสร็จก็เลยต้องทำเวลาหน่อย
ใช่ครับ ถูกครับ
อ๋อครับครับ อันนี้ก็จะคือวัตถุนะครับที่จะใช้ในการหนีบนะครับแล้วก็ทำภารกิจ นะครับก็จะมีหลายแบบเลยนะครับเป็นแบบว่าสี่เหลี่ยม นะครับเป็นแบบว่ารูปทรงเลขาคณิตอะไรมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยตามแบบนี้เลยนะครับ อยู่ที่ว่ากรรมการเขาจะกำหนดว่าจะให้หนีบ ชิ้นไหนบ้างนะครับ ก็ถือว่า ไอเรื่องของการ หนีบ แต่ตรงนี้ผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะฮะแต่ผมจะกังวลในตอนที่รถมันรวนนะฮะเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดมันรวนขึ้นมาก็มันมีโอกาสไหม มีเนาะ อ๋อ ครับก็ถือว่า กติกา ในวันนี้ก็คือให้แค่2 นาทีนะครับก็จะหนีบ วัสดุที่เป็นเลขาคณิตแบบนี้นะครับแต่ว่ามันมีน้ำหนักเบานะครับไม่ได้หนักเลยนะครับมีน้ำหนักเบาก็รถสามารถที่จะหนีบแล้วก็ เอาไปไว้ในตำแหน่งที่เขากำหนดไว้นะครับได้ ผมถือว่าก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า โรงเรียนไหนจะได้ที่1นะครับสำหรับในการแข่งขันในวันนี้วันที่9 กรกฎาคม 2566 นะครับ สนามก็จะมีอยู่ทั้งหมด2 สนามนะครับเพราะว่าจะต้องใช้เวลาในการแข่งขันเนี่ยในวันนี้นะครับก็คือ ใช้เวลาที่น้อยที่สุดนะครับอันนี้คือสนามแรกนะครับแล้วก็สนามที่2นะครับ ทั้งหมด2 สนามตอนนี้เด็กนักเรียนก็ได้มา ซ้อมกันแล้วนะครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough
'Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for
พอ โอ้ยต้องเดินหน้า ครับในเรื่องของกฎกติกานะครับ ก็คือภายใน 2 นาทีนะครับ robot นะครับจะต้องเก็บ ของนะครับที่เป็นรูปทรงเลขาคณิตเนี่ยเอาไปวางไว้ตรงกลางให้หมดทั้งหมด 10 อันให้ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้โรงเรียนที่เก็บได้ 10 อันเนี่ยยังไม่มีนะครับ มีเต็มที่ได้แค่ 7 อันนะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ว่าโรงเรียนหอระเทพเนี่ยจะเก็บได้ทั้งหมดกี่อันนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ทีมนะครับ สองที่ ทีเดียว นู้นเลย ส่วนทางด้านนี้ครับก็จะเป็นการแข่งขันในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ ก็จะเป็นหุ่นยนต์เก็บของเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะต้องเดินไปทางด้านหลัง เพื่อที่จะไปดูว่าเขาติดป้ายว่าให้มีภารกิจทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ มาทำภารกิจให้เสร็จ แล้วก็เอารถมาจอดภายในสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมัธยมม.1 นะครับ นี่ก็จะเป็นการแข่งขันในระดับมัธยมนะครับ สำหรับโรงเรียนระดับชั้นประถมนะครับก็เป็นอนุบาลพัฒนาราษฎร์นะครับได้อันดับรองชนะเลิศอันดับ2นะครับ ก็คือมารับถ้วยรางวัลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับโรงเรียนที่ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนบ้านซับน้อยเหนือนะครับ ก็ขึ้นมารับรางวัลไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับโรงเรียนที่ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาหุ่นยนต์บังคับด้วยมือไร้สายนะครับ ก็เป็นโรงเรียนหรเทพรุ่งเรืองประชาสามัคคีนะครับ ก็ขึ้นมารับรางวัลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการด้านหุ่นยนต์และแข่งขันหุ่นยนต์ภายในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ได้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับในวันที่ 9 วันนี้นะครับ วันอาทิตย์นะครับ ก็มี เด็กนักเรียนระดับชั้นประถมนะครับ ของโรงเรียนหรเทพนะครับ ได้รับรางวัลที่1นะครับ เป็นประเภทหุ่นยนต์บังคับด้วยมือแบบไร้สายนะครับ ก็ สำหรับในวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ